มาอันนี้เป็นมาเทือที่สองเลยค่ะเทือแรกมาวันที่สิบสี่เนาะอันนั้นก็ลองเรียนเรื่องว่าเขามาจอบเบิ่งผู้เจ้าอาบน้ำบัดนี้ก็ว่ามีอีกมีอีก อันนี้ไทยศรีสะเกษเด้อค่ะ ส่วนเอ่ออันนี้อันเพิ่นเอิ้นสั้นๆว่ากสมสุภัทรา กสมเด้อบ่แม่นอสมเด้ออสมอาสาอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านแม่นบ่อันนี้ชื่อย่อเพิ่นเป็นกสมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนาะเพิ่นเอิ้นชื่อยาวๆนะคะกสมอีกผู้หนึ่งชื่อกสมวสันต์ค่ะอยู่นี่ค่ะไทยอุดรลาวทั้งคู่ลาวอ้อยต้อย มาก่อนหมู่แต่ว่าได้มารับที่หลังหมู่บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าอยากอยู่โดนๆแล้วก็มาฟังเรื่องเล่าวพี่น้องเราก็เห็นใจค่ะเพราะว่าเว้าไทยในเด้อจักหน่อยมันสิตกตก <laughs> ค่ะเอ่อก็อยากจะบอกพี่น้องอย่างนี้นะคะว่ากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเราเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะคะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญบอกว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งจะมีคนมาร้องเรียนแบบที่ท่านจะยื่นเนี่ยนะคะหรือบางทีไม่มีใครร้องเรียนเราก็หยิบยกขึ้นมาตรวจสอบเองได้ถ้าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไปกระทบกับสิทธิเสรีภาพของประชาชน เอ่อกรณีที่พี่น้องสมัชชาคนจนนะคะซึ่งทราบว่ามีประมาณ สองพันสามร้อย คนที่มาชุมนุมในครั้งนี้นะคะเราเองก็ติดตามตลอดเพราะว่ากสมจะต้องทำรายงานประเมินสถานการณ์สิทธิมนุษยชนประจำปีนะคะแล้วเราก็จะเฝ้าระวังสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของประเทศด้วยนะคะดังนั้นอันแรกเลยที่อยากจะแนะนำคือว่าหลังจากที่ฟังแล้วว่าเวลาจริงๆเราก็ทำถูกต้องก็คือว่าเราทำหนังสือแจ้งว่าเราจะมาชุมนุมนะคะล่วงหน้าแล้วก็เวลาเราจะเคลื่อนย้ายไปไหนเราก็ทำหนังสือแจ้งอีกเช่นเดียวกันแต่มันก็ยังเกิดเหตุการปะทะแล้วก็มีคนบาดเจ็บเนี่ยนะคะอยากจะขออย่างนี้นะคะว่าถ้าต่อไปมีแผนจะเคลื่อนย้ายไปไหนกรุณาแจ้งกรรมการสิทธิ์ด้วยนะคะเราจะส่งคนมาอย่างน้อยกรรมการสิทธิ์ก็เป็นไม้กันหมาได้ระดับหนึ่งค่ะคือมาสังเกตการณ์เพื่อที่จะบันทึกเหตุการณ์ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาบางทีเรามาฟังท่านเราไม่เห็นเหตุการณ์เองมันก็อาจจะมีเขาเรียกว่าข้อมูลชั้นสองเนาะแต่ถ้าเรามาเห็นเองกับตาเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งมาด้วยกันเนี่ยเขาก็จะมีทีมที่พร้อมที่จะลงมาดูแลพี่น้องอะนะคะเพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องในอนาคตเนาะส่วนเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ เดี๋ยวถ้ายื่นเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเช่นคนที่นอนบาดเจ็บที่บอกว่าเมื่อกี้ว่าเดินมาไม่ไหวเนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปสัมภาษณ์ไปดูนะคะจริงๆเนี่ยถ้าเราบาดเจ็บเนาะเอ่อเมื่อกี้ได้ยินว่าบางคนไม่ยอมไปหาหมอ บางคนไม่ยอมไปให้ไปพบแพทย์เนี่ยจริงๆควรไปเพื่อจะได้บันทึกไว้ใน เวชระเบียนทางการแพทย์ด้วยนะคะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งว่าเราบาดเจ็บจากอะไร จากเหตุการณ์อะไรแม้ว่าเราจะไม่ได้ทราบตัวคนทำทำร้ายเราก็ตามแต่ว่ามันเกิดจากการปะทะในระหว่างการชุมนุมนะคะจริงๆกสม.ก็เพิ่งจะออกรายงานการตรวจสอบไปนะคะเกี่ยวกับกรณีของม็อบเอ ผ่านไปไม่นานนะคะเราก็ มองว่ามันก็ยังมีการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมนะคะของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจริงๆตอนนี้กสม.เรากำลังทำคู่มือ นะคะการชุมนุมที่ทุกฝ่ายควรปฏิบัติอย่างไรนะคะแม้ว่ามันจะอาจจะช่วยได้ไม่มากแต่ว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็นแนวทางการปฏิบัติซึ่งเมื่อกี้เราก็พูดว่าบางทีเจ้าหน้าที่เองก็อาจจะมีทัศนคติต่อการชุมนุมเป็นลบนะคะว่าเป็นพวกก่อความวุ่นวายโน่นนี่นั่นจริงๆต้อมเองเนี่ยก่อนจะมาเป็นกสม.ก็เป็น เอ็น จี โอ มาก่อนนะคะยี่สิบกว่าปีปกติก็จะอยู่บนรถนะคะเป็นพวกหัวหน้าใหญ่อยู่บนรถนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะคะก็ ให้กำลังใจพี่น้องนะเพราะว่าก็รู้นะคะอยู่ศรีสะเกษกับไก่อุบลเนาะเรื่องเขื่อนปากมูลนี่แม่เว้าสามสิบกว่าปีตั้งแต่หนูหน่อยๆจนตอนนี้หนูสิหกสิบแล้ว หมู่เจ้าก็ยังมาอยู่คือเก่าเนาะ เอออุบลกับบ่ไกลกันเพราะนั่นก็ทราบว่าที่มาก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะทั้งจากเขื่อนจากที่ดินนะคะแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเนาะเรื่องป่าเรื่องเอ่อแรงงานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าปกติแล้วใครเขาไม่เดือดร้อนมีผลกระทบเนี่ยก็คงไม่มาลำบากลำบนแบบนี้นะคะเอ่อเรารู้ค่ะไม่มีใครจ้างมาหรอกถูกไหม เอ่อจ้างกับบ่มาแม่นบ่ ถ้าบ่แม่นเรื่องเจ้าของแม่นบ่ มาหาสแตกหยังแม่นบ่ เหม็นสวมก็เหม็นไปนั่งมองนั่นน่ะเหม็นเหม็น กินข้าวมือแรกมาน่ะไปนั่งถ่ายอยู่มองหัน มันเหม็นอีหยังวะวะ บ่ได้แท้เจ้าของนั่งอยู่ไกลสวม เนาะก็ลำบากจักหน่อยฝนตกก็ลำบากแดดออกก็ลำบากแม่นบ่ บ่แม่นเรื่องที่สิมากันได้ง่ายๆเนาะค่ะก็ให้กำลังใจพี่น้องเด้อค่ะเด้อสู้ๆสู้บ่ เออนั่นละแล้วก็มีอีหยังที่เฮ็ดที่ซอยได้ก็สิซอยเต็มที่เนาะค่ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้รับเรื่องร้องเรียนไปเจ้าหน้าที่ก็สิสอบข้อเท็จจริงอีหยังให้เรียบร้อยสองเรื่องเด้อเด้อถ้าจะมีอีกก็ว่ามาเด้ออสมวสันต์มีอะไรพูดไหมคะเชิญค่ะ สักหน่อย
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ทางกสมก็จะรับเรื่องไปแล้วก็จะไปดูเหตุการณ์ดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะไปดูเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน เรื่องข้อกฎหมาย เสร็จแล้วก็จะมีความเห็นออกมา คือกสมไม่ใช่ฝ่ายบริหารนะครับ ปัญหาความเดือดร้อนของท่านเนี่ยที่มาร้องเรียนกันทางฝ่ายบริหารคือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนดำเนินการนะครับ แต่ว่าเนื่องจากระหว่างการร้องเรียนอาจจะมีปัญหา เรื่องเสรีภาพในการชุมนุม เรื่องการกระทบกระทั่งได้รับบาดเจ็บ อันนี้เนี่ยเรามารับเรื่องร้องเรียนไปพิจารณาเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีความเห็นออกมาเพื่อที่จะให้มีการแก้ไข เพราะว่าการชุมนุมหรือว่าการ แสดงออกของพี่น้องประชาชนของคนที่เดือดร้อนเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพที่ได้รับการรับรองไว้นะครับ เราก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย แต่ว่าในการดำเนินการเนี่ยหลายครั้งมันมีปัญหา เราก็จะไปดูในรายละเอียดนะครับว่า ได้ดำเนินการไปตามหลักการ มีการละเมิดสิทธิ์ หรือว่า ทำให้ผู้ที่ชุมนุมเนี่ยได้รับผลกระทบหรือเปล่านะครับ อย่างที่กสมสุภัตราพูดก็คือว่า เราเพิ่งมีรายงานเรื่องการชุมนุมเอเปกออกมานะครับ แล้วก็วันนี้ก็เพิ่งมีการแถลงเรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมของเด็กและเยาวชน หลายครั้งเราก็พยายามเสนอแก้ไขปัญหาในเชิงระบบนะครับ เชิงระบบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีกนะครับ คันว่าเป็นภาษาลาวเนาะ ก็อยากจะบอกว่า คนชุมนุมเนี่ยก็มาสะท้อนความเดือดร้อน คันบ่เดือดร้อนคือสิบ่ได้มาดอก พอมาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เสียง อยากจะ สะท้อนไปถึงผู้ที่มีอำนาจ ให้มาซอยแก้ไขปัญหาให้ นะครับ เขาก็อยากให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่น ทั้งคนชุมนุมก็สามารถที่จะสะท้อนปัญหาได้ ทั้งตำรวจก็ทำหน้าที่ของเจ้าของเองเนาะ แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบ่อยากให้ผู้ใดเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเดือดร้อนนะครับก็มาอยู่ทั้งนี้ก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ มาเจ็บหรือว่ามาได้รับผลกระทบอีกมันก็เป็นเรื่องบ่ดีเนาะ จังใดก็ รับเรื่องไปแล้วก็เดี๋ยวสิไปดูต่อนะครับ แล้วก็มีความคืบหน้าจังใดก็เดี๋ยวจะแจ้งจะประกาศให้ให้ฮู้กันครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สวดสวดให้กรรมการสิทธิ์เลยค่ะ แล้วก็ทีมงานเพิ่นนะคะที่มาติดตามนะคะ
ครับก็ทางนี้ก็จะเป็น ข้อเสนอนะครับที่เราเรียกร้องกับทาง